สวัสดีค่ะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนวันนี้นะคะมาอยู่กับช่องน้องสาพระแท้นะคะ เป็น อี พี ที่ สี่สิบหก กันแล้วนะคะ วันนี้หนูก็นำพระนะคะมาไลฟ์ให้พี่ พี เอฟ ซี รับชมกันนะคะ วันนี้เป็นราคาเดียวทุกละทุกรายการนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สี่ร้อย บาททุกรายการเลยนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะ มีพี่ พี เอฟ ซี ทักมาหลายท่านมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าคลิปเมื่อวานดูแปลกๆนะคะ เนื่องจากว่าหนูมีอาการพักผ่อนน้อยนะคะ เลยเผลอหลับกลางไลฟ์นะคะ วันนี้ก็นอนพักผ่อนเต็มที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำการไลฟ์ให้พี่ พี เอฟ ซี รับชมกันนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง สอง หก สี่ สอง ค่ะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแอดไลน์นะคะ ลิงก์แอดไลน์จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเป็นรายการแรกเลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกนะคะ เหรียญกระสาบที่ระลึกหนึ่งร้อยปีนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบบาทประเทศไทยนะคะ อยู่ในกล่องในกรอบแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งค่ะ วันนี้ไลฟ์ไวไปไวนะคะ เพราะว่ามืดแล้วนะคะ ดึกพอสมควรนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นอ่าพระยืนลีลากำแพงขาวนะคะ เป็นพระยืนกำแพงขาวแต่ว่าเป็นสีดำนะคะ <laughs> เป็นกรุเก่าหายากค่ะพี่ๆ ของดีเมืองกำแพงเพชรเลยนะคะ พระลีลากำแพงขาวนี่นะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่สอง สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ มาเป็นอ่าพระพิมพ์นางเก้านะคะ หรือว่าเก้านางพญานะคะพี่ๆ มีนางพญาองค์เล็กๆทั้งหมดเก้าองค์นะคะ เป็นพิมพ์เข่าตรงหมดทุกองค์เลยนะคะ เรียงอยู่ในกรอบเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ รายการนี้นะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สามค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่มาเป็นนางพญา อันนี้องค์เดี่ยวๆพิมพ์เดียวนะคะ เป็นนางพญาพิมพ์ อ่า น่าจะพิมพ์เข่าโค้งนะคะ พี่ๆ กรุจังหวัดพิษณุโลกค่ะ นางพญารายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อเขียนนะคะหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนน จังหวัดพิจิตรนะคะ หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตรหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะมาเป็นอ่าพระหล่อโบราณเก่าๆนะคะไม่ทราบที่นะคะหนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรนะคะ แต่ว่าโบราณมากเลยนะคะเก่าจัดเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะหล่อโบราณไม่ทราบที่หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะมาเป็นซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีคราบดินติดอยู่เต็มเลยนะคะพี่ๆ เก่าด้วยนะคะทั้งเก่าทั้งสวยเลยนะคะเนื้อเขานะคะพี่ๆด้านหลังเนื้อเหมือนสีปูเลยนะคะแต่ความจริงแล้วเป็น เนื้อดินนะคะ นี่นะคะซุ้มกอรายการนี้หนูขอที่ สี่ร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะมาเป็น รูปภาพเป็นภาพถ่ายค่ะ ภาพถ่ายพระอุ่นเรือนนะคะเลี่ยมอยู่ในกรอบเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆภาพถ่ายพระอุ่นเรือนหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ามาเป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะคะเป็นองค์สีดำนะคะเมื่อสักครู่เป็นองค์น้ำตาลออกเนื้อดินอันนี้เป็นองค์สีดำนะคะ ซุ้มกอกำแพงเพชรรายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทนะคะเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็น รายการที่สิบแล้วนะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่หกค่ะ เหรียญรัชกาลที่หกพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาวชิราวุธนะคะ เป็น เหรียญของรัชกาลที่หกนะรัชกาล เป็นเหรียญรัชกาลที่หกนะคะแต่ว่าเป็นรายการที่สิบค่ะรายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นอ่า เหรียญพระครูสังวราธิคุณนะคะ พระครูสังวราธิคุณหรือว่าเหรียญหลวงพ่อนาคหรือหลวงปู่นาคนะคะ อายุเจ็ดสิบหกปีค่ะพี่ๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญปีหนึ่งห้านะคะ เหรียญพระราชทานเพลิงปีหนึ่งห้า รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ มาเป็นอ่าหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตามองค์นี้สวยมากเลยนะคะพี่พี เอฟ ซี หลวงพ่อเงินรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทเท่ากันค่ะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็นพระปิดตากันบ้างค่ะพี่ๆ เป็น พระปิดตายันยุ่งนะคะ พระปิดตายันยุ่ง เป็นรายการที่สิบสามนะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ รายการต่อไปนะคะ มาเป็น พระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ เป็นเนื้อชินนะคะ แต่ว่าเขาเลี่ยมกรอบไว้นะคะ นี่นะคะพี่ๆ นี่นะคะ พระมเหสวนรายการนี้นะคะ ขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นเนื้อชินนะคะพี่ๆ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้านะคะ มาเป็นอ่าหลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานขี่ไก่ หางไก่มีสี่เส้นนะคะพี่ๆ หลวงพ่อปานขี่ไก่ นี่นะคะ หลวงพ่อปาน เป็นรายการที่อ่าสิบห้า สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นพระสังกัจจายค่ะ นี่นะคะ พระสังกัจจายมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ พระสังกัจจายรายการนี้นะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ มาเป็นอ่าหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ องค์นี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เก่ามากเลยนะคะ รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทเท่ากันค่ะเป็นหลวงพ่อเงินรายการที่ สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะมาเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อขาวๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อแป้งแบบนี้เลยนะคะพี่พี่ พี่พี่ เอฟ ซี ดูมวลสารเขานะคะ นี่นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะรายการที่สิบเก้านะคะเป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เนื้อทองเหลืองนะคะพี่ๆรายการนี้ก็สี่ร้อยบาทเท่ากันค่ะหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้านะคะ รายการต่อไปนะคะมาเป็น พระคงค่ะพระสายเหนือนะคะพระคงลำพูนของดีเมืองลำพูนนะคะพี่ๆเป็นเนื้อดินองค์ดำๆแบบนี้เลยนะคะ พระคงรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดมาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินองค์แบบนี้เลยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ชอบองค์ไหนสอบถามได้เลยนะคะให้หนูถ่ายรูปให้ก็ได้นะคะแอดไลน์ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเงินรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญอ่าพระราชวรนายกนะคะ พระราชวรนายกเป็นเหรียญปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ๆวัดศรีเมือง รายการนี้นะคะหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เนื้อสัวๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะรายการนี้ นี่นะคะสมเด็จรายการนี้นะคะบางขุนพรหมเป็นรายการที่ยี่สิบสามหนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เหรียญหลวงพ่อฟั่นอาจารย์โลค่ะพี่ๆห่วงหายไปแล้วนะคะพี่ๆเก่าๆเลยนะคะรายการนี้ อุดมสมพร รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทนะคะเหรียญหลวงพ่อฟั่นนะคะ รายการต่อไปนะคะเป็นอ่าพระลีลายืนนะคะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นลีลายืนแบบไหนนะคะ เพิ่งเคยเห็นเป็นองค์แรกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระลีลาอ่าอ่าพระลีลาลิ้นเป็ดหรือเปล่านะคะ รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทเท่ากันค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบหกมาเป็นอ่าเหรียญเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยค่ะพี่ๆ เหรียญเสมาหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ อันเมื่อสักครู่นี้เป็นเหรียญนะคะ อันนี้เป็นรูปหล่อบ้างนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ มีคราบกรุเขียวๆติดอยู่ตามองค์ด้วยนะคะพี่ๆ หลวงพ่อเงินรายการนี้นะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดเป็นอ่าเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ ห่วงยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะพี่ๆ พระครูยานวิราชหรือว่าพระครูแดงก็คือเหรียญหลวงพ่อแดงนั่นเองนะคะ วัดเขาบันไดอิฐ รายการนี้หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะมาเป็นอ่าเป็นเหรียญหลวงปู่นาคค่ะ ภูริภูริปัญโยนาคนะคะ เหรียญหลวงปู่นาค เป็นเหรียญปีอ่าปีหนึ่งเก้านะคะ วัดมหาวนารามค่ะ วัดมหาวนาราม เหรียญนี้นะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นอ่าเหรียญพระอาจารย์จรัญนะคะ พระอาจารย์จรัญ วัดใหม่คูวัดใหม่คูมอนนะคะ วัดใหม่คูมอน นี่นะคะ พระอาจารย์จรัญรายการนี้นะคะ เป็นรายการปิดท้ายนะคะ หนูขอที่สี่ร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนูขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามช่องหนูนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ